สวัสดีครับทุกคน <laughs> เรากลับมาอีกแล้วเนาะ คลิปนี้มันพูดเรื่องอะไรล่ะ นั่นดิ <laughs> รู้สึกก็จะจดจ่อแต่กับการดีด ฮาร์ปมาแล้วมั้ง ก็ หัวข้อวันนี้นะฮะมันน่าจะเกี่ยวกับการที่ ว่า เราต้องตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวนะ มีช่วงเนี้ยที่เราหายเราคือดูแลคุณพ่อเรากับเอ่อ ไปอ่านหนังสือปรัชญาเพิ่มเติม แล้วเราชอบคำหนึ่งมากเลยเว้ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า ชีวิตที่ขาดการตรวจสอบนั้นเป็นชีวิตที่ อะไรสักอย่างอะลืม <laughs> อ่านเยอะเกินนะฮะ ยังไม่ได้จัดเรียงข้อมูลในหัวให้เต็มที่เท่าไหร่ มันเป็นคำกล่าวที่ ที่สุดแล้วแหละเพราะว่าถ้าชีวิตเราไม่ตรวจสอบ เราก็จะไปตามอารมณ์เว้ย เราจะทำตัวไปตามอารมณ์ที่เรา เกิดขึ้นมาในตัวเราอะ หลังๆอะ ที่เราพิมพ์น้อยลงเพราะว่าอะไรเพราะว่านั่งดูตัวเองเยอะขึ้นเว้ย <laughs> อารมณ์แบบ เชี่ย ทำไมอารมณ์นี้ผุดขึ้นมาแต่เราไม่ได้ตัดสินนะว่าเอ้ยอารมณ์นี้ไม่ดีหรือว่าดี หรือว่าสมควรไม่สมควรเราคิดว่าอืมมองดูไปนั่นแหละ <laughs> มองดูไปอะแล้วก็แบบมันก็ได้อะ เพราะอย่างที่บอกอะ หลายๆอย่างอะพอเราเริ่มอยู่คนเดียวหรือว่าเริ่มอะไรอย่างเงี้ย มันบางเรื่องมันได้กับตัวเองเท่านั้นอะเพราะมันคือการตั้งคำถามกับตัวเองไง มันคือการเติบโตส่วนหนึ่งแล้วแหละว่าเอ้ย ทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้ได้ไหม แต่บางทีอะคำตอบไม่ได้มาเลยเว้ยต้องใช้เวลาบางคำตอบมาเป็นปีอะกว่าจะได้คำตอบ แต่บางทีคำตอบมันมาก่อนเรายังไม่ถึงเวลาจะรู้มันก็จะไม่รู้เว้ย เหมือนกันตอนที่อ่านหนังสืออะ มันเหมือนมีบางช่วงที่เราต้องต้องหยุดเพื่ออะไรเพื่อไปเจอประสบการณ์บางอย่าง เพื่อให้ตั้งคำถาม แล้วก็เอ้ยมานั่งอ่านหนังสือเออดูมันก็เห็นหมดเลยว่า หลายๆอย่างแม่ง มันคอนเนคกันเว้ย ทั้งสิ่งที่เราเคยซื้อตอนเด็กๆหรือว่าสิ่งที่เราเคยทำสมัยก่อน มันเป็นคำตอบในอนาคตตอนเนี้ย <laughs> อารมณ์เหมือนอย่างที่บอกอะเรา มีพื้นฐานของทางนู้นอยู่แล้วมั้ง ก็เลยง่ายขึ้น หลายๆคนคงเข้าใจผิดว่ากฎจักรวาลมันเป็นกฎที่เหนือมนุษย์ใช่ มันก็เหนือมนุษย์แหละ มันเหนือความเข้าใจของมนุษย์ด้วย แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วอะถ้าเราเข้าใจมัน เราจะใช้มันได้อย่างดี แล้วพอใช้มันได้อย่างดีใช่ไหมเราก็สบาย ทุกวันก็จะเติมเติมแต่คลื่นในนี่ฮะคลื่นสงบสุข อืม คือทำให้ตัวเราสบายอะ <laughs> หลังๆก็ ไปละกูลดดีกว่าการอยู่กับผู้คนดีกว่า อยู่กับตัวเองทำคลิปเท่าที่ทำได้ หรือว่า อยากเล่นอะไรให้เล่นได้ เออ <laughs> อย่างอย่างทุกวันนี้ก็นั่งฝึกฮาร์ปทุกวันเลยฮะ แต่ก็ยังไม่เป็นเพลงเนาะเราก็ดีดเป็นมั่วๆเนี่ยนะ มันดีตรงนี้แหละฮะฮาร์ปอะมันดีดได้ไม่ต้องแบบ สนแหละ อ่าไม่เข้า <laughs> ที่ต้องคอยดูนะฮะว่าดีดเข้าหรือเปล่า นั่นแหละ เราก็ค่อยๆทำไปฮะอย่างช่องเนี้ย เราก็ไม่ได้ว่า เออสามสี่วันดังปิ้งป้างก็ค่อยขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันทำให้เห็นว่า เออ เราเติบโตทางไหนนะ เราไอ้นี่ยังไงนะ เพราะอย่างที่บอกอะเราก็ stay ในแบบของเรา เราก็อยู่ในแบบของเราเรื่อยๆ <laughs> หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยทำงานอย่างนี้ไหนบอกว่าทำเป็นงานไง มันต้องค่อยๆเอ้ยมันต้องรีบทำสิ ไม่รู้อะอย่างเรามันก็ค่อยๆทำดีกว่า อารมณ์เหมือน เรา ทำตัวเหมือนไอ้นี่ฮะไม่ใช่ทัพพีคนแกงอ่ะคืออะไรหรือว่าทัพพีคนแกงอันนี้คือไปได้ฟังได้ยินมาเหมือนเหมือนเหมือนธรรมะ ทัพพีคนแกงคือมันคนอาหารให้เราใช่ไหม แต่ว่า มันไม่รู้รสชาติว่าไอไออันเนี้ยอร่อยหรือเปล่า หรือว่าอะไรนี่หรือเปล่าเราก็ต้องเป็นคนชิมใช่ไหมครับว่าเอ้ยมันอร่อยคือลิ้มรสอ่ะ ก็พูดได้ง่ายเหมือนตอนนี้ก็ลิ้มรสความลำบากอะว่าเอ้ยกูจะทำช่องได้แต่ละอย่างมันนานนะมันมีอะไรบ้างนะ เราก็ผ่านมาหลายๆเรื่องเหมือนกัน <laughs> เหมือนตอนเนี้ยฝึกดนตรีก็ต้องลิ้มรสว่า เสียงอะเป็นยังไง หรือจังหวะคืออะไร เราก็พยายามอะเราก็พยายามเพิ่มเติมเข้าไปทุกวันอะแบบอารมณ์แบบว่า อ่านโน้ตไม่เป็นก็พยายามอ่านนะ เพราะเรารู้ไงว่าเราอ่านโน้ตกับจับจังหวะไม่เป็นเราก็ฝึก ซื้อทั้ง metronome ซื้อ อาจจะซื้อหนังสือทฤษฎีดนตรีในอนาคตอะฮะ น่าจะได้มีคลิปเล่าเกี่ยวกับพวกนั้นอยู่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าพอซื้ออันนี้มา option เพิ่มขึ้นอะเพราะว่าเมื่อก่อนอะนั่งพูดแล้วแบบแค่มีเสียงอย่างเดียวใช่ไหมมันไม่ได้มีแบบตัดต่อเพราะว่าขี้เกียจทำหรือว่าขี้เกียจเอาไว้แทรกในคลิปอีกทีหนึ่ง ทำสดแม่งเลย ถ้าเป็นกีตาร์มันต้องดีดแบบสองมือใช่ไหมนี่แบบ ประคองมือเดียวฮะแล้วก็ดีด แต่สองมือก็ได้นะ แต่มือเดียวถนัดกว่า ไม่เข้าอีกแล้วเสียง <laughs> นะนะทำสดมันก็จะอย่างนี้แหละค่อยๆทำไป พอเป็นเสียงรวดมันก็อย่างเงี้ยแหละ มันไม่เหมือนเสียงแบบเสียงเส้นเอ็นนะ เส้นเอ็นจะไม่มีแกงตอนท้ายอะ แต่หางเสียงมันพอดีนะ เนี่ยขยับมาใกล้ๆเนี่ย <laughs> อืมนั่นแหละ <laughs> อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นไมค์อีกตัวหนึ่งอะฮะมันจะมีไมค์ตัวนึงให้จับเสียงดีกว่านี้อันนี้คือยังแบบไม่ค่อยจับเสียงดีอะไร ก็นั่นแหละฮะทุกคนก็ลองไปตั้งคำถามของตัวเองแล้วกันแล้วก็ลองหาคำตอบให้ตัวเองฮะ มันอาจจะมาเร็วมาช้า ขอแค่รอฮะ ว่าคำตอบมันจะมา วางใจไว้ <laughs> ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนฮะมันอาจจะเป็นแบบ อะไรที่ทางโลกไม่ยอมรับว่าเอ้ยมึงต้องดิ้นรนเซ่มึงต้องนั่นนี่นู่นไปแสวงหาสิแต่บางอย่างอะ บางอย่างอาจจะต้องรอยังไม่ถึงเวลารอไปก่อนไม่ต้องรีบ <laughs> นี่ในแบบเราอะนะ เพราะอย่างที่บอกงานนี้มันเป็นงาน create เนาะเราก็ create เรื่อยๆเราก็สร้างสรรค์เรื่อยๆ หาความรู้เพิ่มเติมอะไรที่ขาดก็หาเพิ่ม เราอาจจะไม่ให้วีที่ดี หรือว่าอาจจะเป็นวีที่ toxic ด้วยซ้ำแต่ว่าช่างแม่ง <laughs> เราก็ อยากลองไปเรื่อยๆมันอาจจะต้อง toxic บ้างหรือว่าไม่ดีบ้าง แต่ก็นั่นแหละฮะ มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่า เออ มันต้อง ผ่านไปได้ด้วยตัวเอง เพราะอย่างที่บอกถ้าไม่ตรวจสอบเลย มันก็จะไปใช้แบบตามอารมณ์พอตามอารมณ์มากเกินก็เกิดเรื่องแย่ อืม ตอนนี้ก็เฉยๆอะ <laughs> รู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นเยอะจากการที่ เราอะ มาเล่นดนตรีใช่ไหมมันก็แบบเออไม่ต้องมีอะไรต้องเครียดอะเมื่อก่อนเนี่ยคือก่อนที่จะเล่นดนตรี เรา อารมณ์แบบไฟแรงไฟร้อน ไฟแรงเฟอร์ประมาณนั้น <laughs> ตอนนี้ก็อืม เรียนรู้ไปเรื่อยๆฮะ อืมหาตั้งสายใหม่เนี่ยสายอันดายอน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ